เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะมีข่าวว่าที่อเมริกาที่นุ้ยอยู่ในตอนนี้นะคะ ท่านประธานาธิบดีจะมีการปรับราคาภาษีขึ้นอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตราคาพวกเครื่องปรุงที่มาจากประเทศไทยในตอนนี้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่กันบ้าง มาดูกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะคะ ซื้อแถวตลาด Asian Market เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ เจ้าของเป็นคนจีนนะคะ แต่ว่ามีของหลากหลายมากเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้เป็นวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่ดูคือดูปฏิทินนะคะ บางทีก็หลงๆลืมๆวันเดือนไปบ้างนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ ถ้าหากว่าเป็นที่ไทยก็จะเข้าช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยแล้วเนาะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็คนไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้นุ้ยจะมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรีวิวซอส เครื่องปรุงบางอย่างนะคะ สินค้าของไทยที่มาขายที่อเมริกานะคะ ว่าราคาเท่าไหร่กันแล้ว มาดูกันเลยว่านุ้ยซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็ได้น้ำมันหอยมาสองขวดนะคะ เป็นการซื้อแบบกักตุนเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้กักตุนเยอะเพราะว่าของมันมีวันหมดอายุด้วยก็เลยซื้อพอกินก่อนนะคะ ก็อยู่ที่ขวดละ สี่ดอลลาร์เก้าสิบเจ็ดเซนต์ค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทไทยนะคะ อันนี้นะ ที่ไทยราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ได้มานะคะสองขวด ถัดมานะคะก็เป็นซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวอยู่ที่ สามดอลลาร์เก้าสิบห้าเซนต์นะคะ อาจจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับละแวกที่เพื่อนๆอยู่นะคะ อันนี้นุ้ยอยู่แถวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านเล็กๆ ราคานี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทต่อหนึ่งขวดนะคะ ต่อหนึ่งขวด ถัดมานะคะ เป็น ซอสเห็ดนะคะ มัส mushroom นะคะ mushroom sauce นะคะ อยู่ที่ ห้าดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ดเซนต์ค่ะ นี่ ห้าดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ดเซนต์นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทไทยค่ะ ซอสเห็ดก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำปลา <laughs> สามีออกมานะคะ น้ำปลาได้มาขวดเดียวเพราะว่าแถวบ้าน น้ำปลาไทยไม่มีเลย มีของเวียดนามแล้วก็มีแค่ Squid Brand นะคะ นี่นะคะ Squid Brand นะคะ อยู่ที่ สามดอลลาร์เก้าสิบห้าเซนต์ค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทไทยค่ะ นี่ สามีหาขนมกินห้าอยู่ข้างหลังนุ้ย คุกกี้นะคะ รายการถัดไปก็คือนี่ค่ะ พริกแกงนะคะ พริกแกงแดงนะคะของแม่สีนะคะ แม่สียี่ห้อนี้ทำกับข้าวอร่อยนะคะพริกแกงสีแดงสีสวยมาก เลือกมาเป็นพริกแกงแดงวันนี้ เพราะว่าในห้องเก็บของนุ้ยเนี่ยยังมี แกงเขียวหวานนะคะ แกงพะแนงนะคะ ยังมีอยู่แล้วก็มัสมั่นอันนี้เนี่ยคือสองดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์นะคะ แปดสิบสองบาทค่ะกระปุกนี้ แถวบ้านเพื่อนๆกระปุกเท่าไหร่คะ คอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะ เพราะว่าราคาก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่เท่ากันแต่ละโซนแต่ละส่วนภาคส่วนที่อยู่กันนะคะอาจจะไม่เท่ากันนะ แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ ได้เส้นใหญ่มาแบบแห้งนะคะ เส้นใหญ่ก็เผื่อว่าทำก๋วยจั๊บนะคะ หกสิบห้าบาทห่อหนึ่งหกสิบห้า หกสิบหกบาทตอนนี้ได้กะทิมาค่ะ เป็นกะทิแบบเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ ได้มาหกกล่อง อันนี้นะคะ ของอร่อยดีนะคะ ซึ่งจะหมดอายุในวันที่ อู้ประมาณเดือน November นะคะ พฤศจิกายนปีนี้ค่ะ นี่หกกล่อง อันนี้หนึ่งกล่องเล็กนะคะหนึ่งกล่องเล็กแยกออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์เก้าสิบสามเซนต์นะคะหกสิบหกบาทต่อหนึ่งกล่อง กล่องเล็กนะ แล้วก็รวมทั้งหมดหก หกกล่องนะคะ ก็เป็นสิบเอ็ดดอลลาร์ ห้าสิบแปดเซนต์เจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เออยังมีของอยู่ข้างหลังเดี๋ยวนี้ให้ดู นี่เป็นขนมค่ะ อันนี้เป็นขนมของนุ้ยนะคะ แล้วก็มีมะม่วง มะม่วงด้วยนะคะ ขนมกับมะม่วง มาดูว่าขนมนะคะ ขนมนี้เป็น อร่อยค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆปลากรอบนะของชาวเลนะคะ Crispy Sardine นะคะ อยู่ที่สามดอลลาร์เก้าสิบเอ็ดเซนต์ตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทค่ะ ต่อหนึ่งอันนะอืมอร่อยมาก ผลไม้นะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงได้มาสองแพ็ค ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนุ้ยทำข้าวเหนียวมูนนะคะทำข้าวเหนียวมูนไว้ ได้มะม่วงมาสองแพ็คนะคะสองแพ็คนี้ สองแพ็คนี้แพ็คละประมาณเก้าดอลลาร์ค่ะ ซื้อมาจาก Costco นะคะ มะม่วง แพ็คละเก้าดอลลาร์ก็ประมาณสามร้อยหกบาท หมดเนี้ยนะคะสามร้อยหกบาทนะคะ รสชาติมะม่วงน้ำดอกไม้ของบ้านเรานี่แหละเนี่ย ฉ่ำอยู่นะคะ อร่อยกินกับเอ่อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูน พอได้นะคะ พอทดแทนได้ค่ะ คิดถึงบ้านเราอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน รวมๆแล้วนะคะ เออ แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่เอ่อที่ Costco นะ ได้สบู่แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ได้สองอย่างนี้มาเพิ่มนะคะ ได้ sweet potato นะคะ chip เป็น sea salt นะคะ นี่ อันนี้อร่อยทุกคนรสชาติแบบว่าเป็นมันหวานทอดอบกรอบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มี sea salt นะคะ เอ่อ ถัดมาอันนั้น อันนั้นอยู่ที่เออประมาณ ห้าดอลลาร์เจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะ อันนั้นเนาะ ก็ลองคูณดูนะคะ แล้วก็อันนี้ได้เป็น Olay นะคะ Olay สบู่เป็น soap bar นะคะ สบู่ก้อน อันนี้หอมมากๆ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นุ้ยเคยใช้แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาหยุดผลิตรสแบบกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะแต่ว่ามันมีขายที่ Costco แต่มันเป็นแบบ มีพีชนะคะพีชแมนดารินแล้วก็สตรอเบอรี่อย่างละแปดนะคะ ทั้งหมดนี้สิบ สิบหกก้อนด้วยกันคิดว่าคุ้มแน่นอน Olay นะคะ สบู่ก้อน สิบแปด ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาท หกร้อยสิบสอง บาทนะคะ นี่ อืม นะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ทุกๆคนมาแบบ มาอัปเดตราคาว่าราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ แต่ว่าคิดว่า ราคายังเป็นราคาเก่าอยู่นะคะ ยังอาจจะยังไม่ขึ้น อาจจะขึ้นภายใน สองสาม สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ ก็เลยซื้อของมาแบบ เอาไว้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อแบบเยอะแยะมากมายอะไร เพราะว่าของในห้อง เอ่อ ห้องเก็บอาหารเนี่ยมันยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีข้าวสาร ข้าวหอมมะลินะ แล้วก็ข้าวกล้อง แล้วก็ มีซอสบางส่วนนะคะ พยายามกินของที่มีอยู่ให้แบบ ให้มันแบบหมดเป็นล็อตๆไป พยายามไม่ตุนของเยอะนะคะ จะได้ไม่เป็นแบบว่าของหมดอายุ แล้วก็เอาไปทิ้งมัน มันเหมือนเสียดายเนาะ แล้วก็แบบว่าพยายามตุนเท่าที่แบบ เพราะว่ามันมีวันหมดอายุทุกคนก็พยายามกินของให้มันอยู่ในระยะเวลาที่เราแบบ จำกัดควบคุมไว้นะคะ แล้วก็ภายในงบที่ตั้งเอาไว้แล้วกันเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ